โอเคครับผม แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม Monster Hunter Portable Hunter กันอีกเช่นเคยครับผม ก็วันนี้เป็นสมควรแก่เวลาแล้ว ที่เราจะไปสู้กับเจ้าราเทียน ตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มอาวุธเจ้าบาลอตมาแล้ว เป็นดาบกับโล่ นี่เขียวเป็นการ safe ที่สุดฟาร์มได้เท่านี้แหละ หามันมาได้เท่านี้อ๋อแล้วก็ขอบคุณ สำหรับข้อมูลดีๆ ที่พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยก็คือทั้งเรื่องข้อมูลการฟาร์ม การหาแร่การใช้ ดาบอาวุธในการสู้กับ monster นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ข้อมูลดีๆมาในคอมเมนต์นะครับ แต่ว่า part นี้ก็คือขอแหวกแนวก็คือว่าคอมเมนต์จะเอาไว้เป็น ยังไงอะเอาไว้เป็นที่สุดท้ายแล้วกันที่ผมจะนำคอมเมนต์มาปรับใช้ คือคอมเมนต์จะเป็นที่พึ่งสุดท้าย ผมถึงจะเอามาใช้งาน ตอนนี้ขอแหวกแนว ไหนๆก็ฟาร์มมาละเล่นเป็นดาบโล่ของบาลอตไปซะเลย โอเค มาเดี๋ยวมาดูของกัน ว่าเตรียมอะไรไปบ้าง อ่าพึ่ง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 ฟาร์มเจ้าบาลอตมาเลยนะ เออ เพิ่งฟาร์มมาเลย เดี๋ยวเอาสามอันนี้ไปเก็บก่อน ไปโอเค เพื่อเตรียมความพร้อมอย่าลืมอย่าลืม ดื่มน้ำดื่มนม เออ ตอนแรกกับผมก็จะฟาร์มเจ้านี้ก่อนแล้วค่อยไปสู้กับลาเทียนเนี่ยก็จะเคลียร์ quest ดิงให้หมด เนี่ยสองตัวเนี้ยแต่โอ้ย ผมว่า ผมขอยังก่อน ผมว่าผมรู้สึกมั่นใจว่าแค่นี้ผมว่าก็น่าจะสู้เจ้ากับตัวราเทียนได้ละ ส่วนก็อันนี้ขอเป็นเอ่อพวกความชัวร์ขอเป็น เราใช้ดาบโล่เรากันได้งั้นเอาเอ็กแท็กไปเลย โอเค น้ำให้ชื่นใจ อ่ะลูกแล้วก็ลูก โอเค ปึ๊บปั๊บ โอเคนะไม่มีอะไรแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะ ไปนะกูไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คเช็ค โอ้โหนี่ไงเกือบเกือบอืม potion นี่ ซื้อไปเลย อย่าไปหยอง ไป รอเทียน ซึบ ฮะ
そうなるもの。
โอ้ต้องจ่ายห้าร้อยเอามีอยู่สี่ร้อยกว่าบาทโอ้ my god เฮ้ยจริงเหรอวะ อะไรกันครับเนี่ยขายอะไรได้บ้างอะ ยูคุโมะ น่าจะสมควรไปแล้วล่ะหมดวาระ ใช้มาเนิ่นนานมา ฮึบ ฮึบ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  กินไก่ งำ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  ไป น่าจะอยู่แบบ แบบแปด ไหมใช่ไหม หลัง <coughs> ขอไปครับเออหลังน้ำตกน่ะ นั่นไงใช่ด้วย เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว เอาละเราจะเล่นแบบ safe ๆนะ นี่ไง safe สวยมาสวย แบบกรีดมันกรีด เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไอ้สัสกัน นี่ยังไงโคตร safe โคตร safe นี่ ไง ไง safe ไหม safe ไหมอุ้ย นี่ นี่ปึ๊บกัน นี่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ฟันแล้วกันฟันแล้วกัน แน่ปึ๊บอืม เฮ้ยมาสวยมาสวยมาสวยทรงดีทรงดีทรงดี ปึ๊บอ่ากันสวย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวชัวร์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  ชัวร์ชัวร์กินเลือดกินเลือด จังหวะนี้กินเลย โอ้ยเอา มองอะไรอยู่ครับเนี่ย นี่นี่นี่กัน โอเค ฟันแล้วกันเผื่อไปเลย ยิ่งดีไม่ต้องไปแบบกันให้มันเป๊ะอะไรขนาดนั้น อืมอ้าว ข้างๆมันก็ไม่นับบล็อกให้เหรอวะ เออเนี่ยกูกันได้เว้ย ไอ้ สอง เฮ้ย เอ้ย กันเผื่อไว้เลยกันเผื่อไว้เลย safe safe นี่ถือว่า safe ปึ๊บ คิดออกก็กดกันไว้ก่อน อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้อืมเอ้ยเวลากูเตรียมยามาเยอะ ฮึบอืมอืมวิอุ้ยดีนะมึง อุ้ยอุ้ยกันกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตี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 สวยผมผมผมซ้ำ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  เล็งหางเล็งหางเล็งหางก่อนเล็งหางก่อนพอพอได้ได้ส่งดีส่งดี เดี๋ยวเอาพินบอลแปะอีกทีนึง ให้มันลงจากแมปก่อน มันจะไปไหนมันมันจะไปไหน เจ้าจะไปไหนเจ้าจะไปไหน แมปหก มาแล้วมาแล้ว โอ้ my god เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ย อืออืออือพอเฮ้ยอืมอืมเล็งช่วงหางกระตูดหางกระตูดเฮ้ย กดการรอเลยกดการรอเลยเออนี่แหละ ของดี ไกลไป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  เอ๊ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอืมก็ยังไกลอยู่ ขอสักทีขอสักที อึ๊บ อึ๊บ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  ขออนุญาต ช่วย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 เอ้ยเราแปะหรือยังวะเรายังไม่ได้แปะเลยนี่หว่า เอ้ยเดี๋ยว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  save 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 โอเค เอ้ย อ่ากูนึกว่ามึงจะ โผล่ออกมามึงจะพ่นไฟใส่กูละ นี่แล้วมันก็พ่นแล้วด้วย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ มันก็โดนไปดีครับ อึบอึบอึบพอพอ ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงหางช่วงหางยืนนิ่งยืนนิ่ง ยืนนิ่งเป็นรูปปั้นเลยเสร็จโจรนะอย่างเงี้ยเสร็จเสร็จโจรนะ ฮึบฮึบอืม ยังไงยังไง เฮ้ย โอเค ผมมีอันนั้นอยู่นะอะไรวะ น้ำจุยส์อะไรสักอย่างนี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยว เอาน้ำจุยมามาใช้สักขวดดีกว่าวะเออเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่นี่นี่กินอันนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันให้มันโอเค กินก่อนโอเค จากนั้นใช้ เมกา เดสจุย อึก นี่ นี่แหละ เฟี้ยว โคตรเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอ้ย อืมไม่ลดเกรดไม่ลด ไม่ลดกูก็ มันมันบอกเลยกูมันมันมากจังหวะนี้กูมันเลยนะนี่ นี่ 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 เฮ้ย โอ้เกือบแล้ว เกือบโดนมันหนีบ อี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 โหเล่นหางมันเล่นหางมัน อืม เล่นหางมัน มาดิ นี่มีนี้ด้วย อ่ะ อำนาจของเมกาเดจูย อำนาจของเมกาเดจูยไป ไปไหนมึงจะไปไหนอีก เงยดูดิ อ่ะมันไปแล้วมันไปแล้ว ทำอะไรตกไปไหม อืม เฮ้ยถ้าอย่างนี้ ผมสามารถฟาร์มลาเทียนได้เลยนะเนี่ยโหคิดถูกแล้ววะที่ใช้ ดับโร อ้าวไอ้เหี้ย อืม โอ้ย ไอ้ผลเมกาเดจูยังยังไม่หายยังไม่หาย โอ้โหแม่งติดพิษกันรัวๆเลยให้ตายเถอะ โอ้มันบินรัวเอ้ย มันมีนั่นไหมวะ โอ้มันไม่ได้แจกมาว่ะ มันก็บินรัวๆเลยดิครับอย่างเงี้ย นี่มาเด็ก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  อี ล้มไปกี่รอบล้มไปกี่รอบมึงรู้ตัวไหม ชิบหายแล้ว เฮ้ย อืม ข้ารู้ข้าเห็น มาดิ กูกันรอเลยอะมาโอ้ ไม่ต้องมาเสียเวลาหลบบอกเลย จังหวะอย่างงี้อีชิวด้วยเป็นไงวิ่งไปหามันก็ เพลินเพลินเพลิน เพลิน เพลินจัด อะไรเอ้า หางหลุดเหรอ ใช่ไหมใช่หางหลุดปะ อ๋อไม่ใช่แต่ทำไมมันดูเหมือนหางมันสั้นสั้นลงวะ สงสัยผมน่าจะคิดไปเอง แล้วช่างมันเถอะ เรามามันกันต่อดีกว่า อืม อ่าอันนี้น่าจะบินหนีละ ดูซิทิ้งอะไรไว้ไว้เปล่าวะ จะเอาไปทิ้งอะไรไว้ไหมรอเชื่อ มันไม่ได้ทิ้งซ่องติงอะไรเลย อ๋อ เอาอีกแล้ว มึงจะทัวร์แมปอีกแล้วจะบินไปเรื่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมันบินกลางอากาศเหรอ โอเคไม่มีอะไร แต่ต่อฮะลุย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  มันกำลังกิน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 อืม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  เฮ้ย อืม เฮ้ย ติดใจว่ะขออีกอึกขออีกอึกติดใจติดใจ งับ อืม ขออีกอึกขออีกอึก นี้ติดใจในรสชาติ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้เจ็บจริง เจ็บจริง เจ็บจริงทำไงแมวช่วยหน่อยล่อเออ ต้องพึ่งเมกาว่ะจังหวะนี้ วาย เขามากับไฟ อันร้อนแรง โอ้ยโยสบัลละโหเฮ วิ่งเข้าไปเด้ ไอ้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  อืม ดีนะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่โลภอะเอาแค่ทีเดียวอะ โอ้โอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ เฮ้ย โอเค มีกดการรอเลยโอเคสวย อึ๊บอึ๊บ ถ้าเป็นลาเทียนภาคเก่าๆมันจะไม่ค่อยบิน โอ้แต่มาภาคนี้นี่โอ้โหบินจังเลย วิ่งมาหน่อยมันแคบไป เออ วิ่งมา มามากูการรอก็ได้มา เออ พอดีโดบยามาน้องพี่พี่โดบยามา พอดีพี่โดบยามา เล็กคึก เราปาพินบอลไปยังวะ อ้าวแสดงว่ายังครับงามไส้ นี่แหละงามไส้ ไปไหนวะไอ้เหี้ยผมไม่ได้ปาพินบอลกูไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยหกหรอ ไอ้เหี้ยสู้จนมันลืม ช่วยด้วย ช่วยด้วยหายแล้ว แม่แปดหรอ คือมันอาการหนักนี้มันต้องไปหาอะไรกินแล้วล่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ my god หกเจ็ดแปดอ้าวนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย โหดีว่ะเมกาจุยเมกาจุยจะได้ป่าแม่งไอ้เหี้ย อือ โอเค กีมันยังไม่ได้ทำอะไรมันแค่เดินเฉยๆกูรู้สึกปลาบปลื้มมาก เฮ้ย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 มันเมื่อกี้นี้แอบเห็นมันกระเพกอยู่นะ ความหวังว่ะเรามีความหวัง มีไหนๆก็ไหนๆละ นี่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 ไม่ขาดก็ช่างมัน อุ้ยกระเพกว่าเจ้ากระเพกว่าเจ้า อัสอัสอัส น่าจะกลับไปแมปแปดละ ให้เดาอะมันมาทางไหนมันก็ต้องกลับไปทางนั้น โอเคชัดเจน ถ้ามีช็อคแท็บนิดเสร็จไปแล้วมั้งเนี่ย ตัวนี้น่าจะซื้อมา เฮ้ย โอ้เราซื้อเออเรา เออผมซื้อช็อคแท็บไปแล้วแต่ว่าแม่งอยู่ใน แม่งอยู่ในกล่องไอ้เหี้ย คือคิดว่ามันจะแจกให้เนาะสู้กับลาเดียน ขึ้น มาเอาไม่มา อุตส่าห์กันรอปะโถ นี่นี่นี่ มากันรอ อัน โอ้ไม่แม่นเลยอ่ะไม่แม่นเลยไม่แม่นเลย โอ้ เจอบาลอดเจออาวุธของบาลอดเข้าไป โอเค เป้าทุกดอก มันโดนช่วงท้ายก็ บอกโอ้ โอ้โห เออ นี่แหละที่เขาเรียกว่าประมาท โอ้เกือบหล่ออยู่แล้วเชียว ไม่นะ ไม่ได้เสียดายอะไรเสียดาย นี่ดิเมกาจุยเนี่ยโอ้เสียดายให้ตายเถอะ ดูสิก็ต้องกิน โอเคไป โหตอนนี้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เดินตะไกลเลยทีนี้ วิ่ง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 ไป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  อย่าให้มันได้พักผ่อนอย่าให้มันได้พักผ่อน มันกำลังหลับมันกำลังหลับ หลับอย่างนี้ก็ขอ ขอ ขอ ฟื้นเลือดได้กี่เปอร์เซ็นต์ นี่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  หัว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  หัว โอ้ย โดนอีกแล้ว แต่มันไม่แรงเท่า รอบเมื่อกี้โอ้โหรอซะ damage แรงจัดไม่พอแม่งเสือกติดพิษด้วยโอ้ยแน่การผิด ด้านอีก easy แล้วแบบเนี้ย นี่ขนาดเพิ่งนอนแมวมาทีนึงแล้วนะเฮ้ยโอ้ย มาอีกดิมาอีกดิ โอ้ เรียบร้อย เจี๊ยบ เฮ้ยอย่างนี้ผมก็เอาอาวุธชิ้นนี้มาฟาร์มกับ ลาเทียนได้แล้ว เราก็จะได้ชุดใช้ชุดลาเทียนกันแล้ว ทางที่ดีเดี๋ยวน่าจะ ควักช็อคแท็บมาด้วย จะได้ง่ายขึ้น ดีใจ นึกว่าจะยากซะละ คิดไว้โอ้โห คิดตอนแรกก็นั่งกุมอยู่ว่าจะจะฟาร์มจะเอาอาวุธอะไรมาใช้ตอนแรกมี ตอนแรกนึกขึ้นมาว่าจะเอาไอ้ดาบ ลองซอสธาตุน้ำแข็งมา มาใช้แล้วก็ได้คอมเมนต์ช่วยว่าเออ เอาลองซอสธาตุสายฟ้า มาใช้สู้ แล้วก็แนะนำเรื่องชุดอ่าเอา rune ใส่เอา rune เอ ที เค ใส่ ผมก็อยากเอา rune เอ ที เค ใส่แหละแต่ พอดีฟาร์มแล้วมันมันไม่ได้วัตถุดิบมาทำมาดิ เออ ก็เลยไม่ได้ใส่ rune เอ ที เค เลย แอบเซ็งอยู่แต่ก็โอเคถือว่าชนะมันมาได้ โอ้พันหกเลย เรียบร้อย ไอ้จุยคุยกันโอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นขึ้นสู่สี่ดาวเฮ้ยขึ้นไปแล้วดิเออต่อไปก็เราก็จะไปสู้มอนในระดับสี่ดาวกันก็ see you again next time ไปเจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย